สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ศาลรัฐธรรมนูญขยายเวลาให้พิธาและพรรคก้าวไกลแก้ข้อกล่าวหาใช้มาตรา 112 หาเสียง จากกรณีมีผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขมาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้องของผู้ถูกร้องทั้งสองลงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ขอขยายระยะเวลายื่นคำแก้ข้อกล่าวหาครั้งที่ 2 ออกไปอีก 30 วัน ทางการเกาหลีใต้ดำเนินคดีชายไทยเข้าไปในห้องอาบน้ำหญิงที่ค่ายพักแรมของงานชุมนุมลูกเสือโลก 2023 โดยชายไทยคนดังกล่าวถูกกล่าวหาว่าเข้าไปอาบน้ำในห้องอาบน้ำหญิงเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งลูกเสือหญิงรายหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุได้ยินเสียงผู้ชายร้องเพลงในห้องอาบน้ำเจ้าหน้าที่ตำรวจของเกาหลีใต้จึงได้เข้ามาสอบสวนก่อนที่จะดำเนินคดีต่อชายไทยในข้อหาบุกรุกแต่ไม่ถึงกับดำเนินคดีทางเพศ เกิดเหตุดินถล่มที่เหมืองหยกในเมียนมาเกิดเหตุดินถล่มที่เหมืองแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเหมืองเถื่อนในพื้นที่นอกเมืองพะกานศูนย์กลางอุตสาหกรรมหยกในรัฐกะชินทางภาคเหนือของเมียนมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 36 รายและยังมีผู้สูญหายอีก 28 รายภายหลังจากฝนตกหนักตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มตามมาโดยปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ที่ติดใต้ซากดินถล่มภายในเหมืองเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากดินโคลนที่ถล่มลงมาได้ทับถมกันหนามาก